การทำงานกับครอบครัว คุณแม่เนี่ย คุณลูกเนี่ยมีปัญหาไหม
สุดๆค่ะ
จริงเหรอ?
<laughs> แทบจะแบบสามร้อยหกสิบห้าวันหนูมีไปแล้วสามร้อยวัน
<laughs>
หนูกับคุณแม่ค่อนข้างสนิทกันมากๆเพราะเป็นลูกคนเดียว
อ๋อ ครับ
แต่จริงๆดีที่คุณแม่มี mindset ว่าแบบอยากจะเลี้ยงลูกให้เป็นแบบเพื่อนเป็นพี่เป็นครอบครัวเป็นทั้งหมด
อืม อืม
กับเรา แต่ก่อนเราก็จะบอกกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอมันมาในเรื่องธุรกิจปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราสามารถใส่กันได้เต็มที่ ในที่นี้หมายถึงว่าเราสามารถออกความคิดเห็นได้โดยที่เราไม่ได้กลัวว่าเขาจะแบบคิดว่าเราเป็นคนก้าวร้าวไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกครั้งเรามีการ communicate กันมาตลอด
ก็มีการโต้แย้ง
ใช
เหมือนการทำธุรกิจ
่
การเสนอความคิดเห็นต่าง ๆ สามร้อย ก็คือพูดง่ายประมาณสัก
ใช่
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
จริง ใช่จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า ด้วยความที่อย่างที่ฟ้าบอกนะว่าพอเรา communicate กันมากๆอะตั้งแต่แรกอะคุณแม่เป็นคนเลี้ยงฟ้าให้ฟ้าแบบตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองมาโดยตลอดแต่ถามว่าโอเคเขามีการไกด์ไหมก็มีการไกด์ตลอด
อืม
เพราะว่าอย่างที่ฟ้าจบมา ตอนแรกฟ้าก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเรียนในสายแบบธุรกิจที่บ้านเลย จริง ๆ ก็จะไปแบบเออเด็กนิเทศเราเป็นคนแบบอุ๊ยชอบนู่นนี่นั่นการแสดงชอบแสดงออกอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เขาบอกว่าเออลองมองในเรื่องธุรกิจบ้างไหมเพราะว่าเขาก็มองว่าเราอะมีนิเทศในตัวอยู่แล้วเราแบบเป็นคนแบบกล้าแสดงออกเขาก็เลยอยากให้เรามีวิชาติดตัวที่รู้สึกว่าถ้าอนาคตเราต้องทำธุรกิจขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เราจะเอาอะไรมาสู้เขา